เฮ้
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
เอาเฮ้เฮ้
เซลมีโคไม่ไม่เอาดีกว่าแต่งแต่งเพิ่มสวัสดีครับคุณครูที่มาดูกันในวันนี้เฮ้เอาเฮ้เฮ้
สวัสดีครับ เฮ้เอาเฮ้เฮ้
เออมาเป็น
วันนี้ผมจะมาสอบแก้เซลล์
นี่
มาดูเร็วๆนะจ๊ะคุณพี่เฮ้เอาเฮ้เฮ้ อ้าว
เริ่มเลย
คิดบทก่อนวันนี้ผมจะมาเล่าพวกคุณก็ลองเดาๆกันดูสักทีเฮ้เอาเฮ้เฮ้เซลล์มีโครงสร้างต่างๆแบ่งได้สามอย่างมีดังนี้เฮ้เอาเฮ้
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
หนึ่งเยื่อหุ้มกับผนังเซลล์มันทำให้เซลล์แข็งแรงและคงที่
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
สองไซโทพลาซึม
เฮ้ยช่วยมีแรงหน่อยดิ
ของเหลวกระจายตึมๆอยู่หลายที่
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
สามคือนิวเคลียสรูปร่างไม่น่าเกลียดหลอกคุณพี่
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
รูปร่างมันค่อนข้างกลมควบคุมเซลล์ผมอยู่ในตอนนี้
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
มาเข้าเหี้ยอะไรวะ มาเข้าเรื่องลำเลียงสารเข้าและออก ไม่ต้องงงหรอกเพื่อนๆพี่ๆ
เฮ้เอา
แค่นี้ดีกว่าไม่อยากฟังต่อละ
อ้าว
จาน
กำลังอัดกำลังมันเลย
อันนี้อัดแล้วเนี่ย
และลำเลียงออกออร์แกเนลเซลล์เคลื่อนที่ก่อน
ใช่
เรา
ตันและตอนนี้ไม่ไหวเลยพี่ขอบายเอ่ยเออเงยขอบายเอ่ยอะไรนะกรของผมตันแล้วตอนนี้กรของผมตันแล้ว
เออ ก่อนไม่ใช่ก่อนผมตันแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้วพี่ขอบายเอ่ยเออเงยบายเอ่ยก่อนผมตันแล้วตอนนี้ก่อนผมตันแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้วพี่ขอบายเอ่ย
เอ้ย
บ๊ายบาย
ผู้ถ่ายดีกว่า
<laughs>
ดังแน่ดังแน่
เก็บ